ครับสวัสดีครับก็สวัสดีบ่าย วันที่สิบเจ็ดนะครับกรกฎาคมนะครับก็ พามาชมนะครับไม้เมืองฉอดฟาร์มนะครับ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ครับก็ส่วนดาดฟ้านะครับก็เป็นที่รับรองลูกค้านะครับเวลามา ดูไก่นะครับดูไก่ชมไก่นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับข้างบนดาดฟ้านะครับ เอาไว้รับรองลูกค้านะครับเวลามาชมไก่นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ที่ แวะมานะครับ แถวแม่สอดนะครับก็ เชิญแวะมาพูดคุยกันได้นะครับ ที่ไม้เมืองฉอดฟาร์มนะครับ เดี๋ยวพาไปชมล็อกผสมนะครับ ก็โซนนี้จะเป็นบ้านพัก ทีมงานนะครับ ก็ส่วนโซนนี้นะครับจะเป็น สำหรับ ไก่ถ่ายนะครับ ไก่หลุดถ่ายนะครับก็มาปล่อยทำไว้ตรงนี้นะครับ ก็โซนนี้ก็เป็นที่ออกกำลังกายไก่นะครับ ไก่เดินเล่นนะครับ เล่นทรายนะครับ นี่ก็เป็นสังเวียนนะครับพวกสังเวียน ก็ ด้านบนนะครับ ก็จะมีไก่รุ่นๆนะครับเพิ่งจับมาขังนะครับ ไว้ชำไก่นะครับ ขังชำไก่แล้วก็มีไก่หลุดถ่ายก็มีนะครับ ก็ส่วนโซนนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นล็อกผสมนะครับ เอ่อมีทั้งหมดอยู่ แปดสิบล็อกนะครับล็อกผสมนะครับ ก็โซนนี้ก็จะเป็นล็อก อนุบาลนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นที่เก็บพ่อพันธุ์นะครับ โซนนี้จะไว้เก็บพ่อพันธุ์ไก่นะครับ ก็ไม้เมืองฉอดฟาร์มก็ถือว่าเป็นฟาร์มขนาดกลางนะครับ ก็โซนนี้ก็จะเป็นล็อกอนุบาลนะครับ ล็อกอนุบาลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ชำไก่นะครับหลังจาก ชำไว้ในกรงอนุบาลได้เดือนหนึ่งครับแล้วก็มาลงในท่อนะครับ ไว้ปรับสภาพนะครับ ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี ทีมงานนะครับกำลัง ซ่อมแซมนะครับ ก็ส่วนโซนนี้จะ ทำเป็นที่ปล่อยไก่นะครับรอปลูกหญ้านะครับสั่งหญ้ามาแล้วนะครับ ก็โซนนี้ก็ไว้ขังไก่รุ่นนะครับ ในท่อก็ไว้ชำไก่นะครับ รอบๆก็ไว้ขังไก่รุ่นนะครับ ก็ส่วนโซนนี้นะครับจะเป็นล็อกทำปลาก๋อยนะครับก็ทำไม่เยอะนะครับ ประมาณสิบกว่าล็อกนะครับ เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับสายพันธุ์ไม้เมืองฉอดฟาร์มนะครับมีสายพันธุ์เงินล้านนะครับ โกเซมนะครับหนุ่มลงมีนะครับ เบิร์ดสอมีสุวรรณนะครับแล้วก็อีก หลายซุ้มหลายฟาร์มนะครับดังๆนะครับ ก็ชื่นชอบก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สาม ห้า สอง แปด สองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีที่ปล่อยไก่รุ่นนะครับเดี๋ยวก็จะทำให้ชมกันคลิปต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สนใจสายพันธุ์นะครับทักทายมาสอบถามได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ